ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี สถานที่แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หลังจากที่พระองค์นั้นได้แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็ได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ จากนั้นมาก็มีพระอรหันต์ชุดแรก แล้วก็ต่อมาก็มี พระยสะ แล้วก็เพื่อน ห้าสิบสี่รูป มีพระอรหันต์หนึ่ง ชุดแรกก็คือ หกสิบ รูป หลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา ส่วนพระองค์ก็เสด็จไปที่พุทธคยาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นมาพุทธศาสนาที่เมืองพาราณสีก็เจริญมารุ่งเรืองเรื่อยมาเรื่อยๆ จนยุคสมัยพระเจ้าโศกมหาราช พระเจ้าโศกมหาราชเกิดนั้นปีพศหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ได้ครองราชย์ก็ปีพศสองร้อย สองร้อยสามสิบห้าก็ได้ทำสังคายนา ครั้งที่สาม ที่ วัดอโศการาม จากนั้นก็ได้ ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา แล้วก็พระองค์ก็ได้มาสร้าง สถูปนำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ตามที่ต่างๆ เช่นในธรรมในธรรมเมกสถูปนี้ก็สร้างโดยสมัยพระเจ้าโศกมหาราช มีรูปลักษณะทรง ที่เราเห็นแล้วก็มีความสำคัญมีพระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานไว้ แต่ว่าเขาก็ปิดไว้ไม่ให้เข้าไปได้นะ แต่เราก็ได้บูชาสักการะที่อยู่ด้านนอก ได้เห็น ธรรมีกสถูป ได้เห็น เสาอโศก ได้เห็นมูลคันธกุฎี ธรรมราชิกสถูปยสะเจดีย์ ที่มีความสวยงาม ฉะนั้นสังเวชที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ก็เป็นสังเวชแห่งที่สาม ก็คือลุมพินีที่ประสูติ พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ แล้วก็ ธรรมเทศนาก็สถานที่แสดงธรรมครั้งที่สี่ แล้วอันที่อันที่สาม ที่ห้า อันที่สี่ก็คือที่ กุสินารานะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราไปก็ ไปให้ครบสี่สังเวชสี่ เราก็จะได้สัมผัสได้เห็น แจ้งเห็นจริง ตามสิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมะให้เราได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ เราก็จะเป็นผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้เข้าถึงธรรมะที่พระองค์นั้นได้หมุนกงจักรกงล้อแห่งธรรมะ ที่เมืองพาราณสีนี้ออกไป ให้มาถึงประเทศไทย เราก็ได้รับพระพุทธศาสนาในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนี้ ฉะนั้นก็ ทุกท่านจงภูมิใจที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ เกิดเป็นมนุษย์ได้เป็นพุทธศาสนาได้นำพาปฏิบัติธรรมะ ให้เรานั้นได้มีความสุขความเจริญ ตามสมควรที่เราปฏิบัติ ยิ่งเราปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงปล่อยวางมากเยอะ ได้เยอะๆ หรือว่าได้เข้าใจเราก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน ก็คือตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ อันนี้ก็คือ